ดีครับพบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ มาพบกับอาจารย์เหน่งโอปซังเมื่อไหร่ต้องบอกว่า มีเซอร์ไพรส์ มีความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นนะครับ อาจารย์เหน่งชอบสวดมนต์ไหว้พระมากๆโดยเฉพาะ พระคาถามหาจักรพรรดิครับ วันนี้อาจารย์เหน่งบอกว่ามี มีพระมาให้ชมครับคุณบิ๊กแอ๊ด แน่นอนครับผมก็ขอภาพมาลงในรายการนะครับเพราะว่าเป็นภาพเพราะว่าเป็นพระนะครับ ที่หายากๆหลายสิบปีแล้วว่างั้นนะครับ นี่คือ แก้วสารพัดนึก บารมีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพครับ ผมเคยได้ไปอ่านหนังสือนะครับเขาบอกว่า โอ้โหพุทธานุภาพพุทธาคม เมตตาศักดิ์สิทธิ์สมความปรารถนา สมกับคำว่าแก้วสารพัดนึกทีเดียวครับ นี่แหละครับ ก็ อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใด ย้ำว่า ตั้งนะโมสามจบและอธิษฐานนะครับ และ คิดถึงคำสั่งสอนของหลวงพ่อสด ที่ได้เมตตาสั่งสอน เราท่านทั้งหลายให้เป็นคนดีมีศีลห้านะครับสำเร็จสมความปรารถนาแน่นอนนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ไป ลองฟังดูนะครับที่ผมไปเจอ อาจารย์เหน่งโอปซัง อาจารย์เหน่งโอปซังได้คุยเรื่องราวหลายอย่าง นะครับ ไปฟังดูนะครับเพลินๆครับถ้าใคร มีประสบการณ์หรือจะพูดคุยกับอาจารย์เหน่งโอปซังก็โทรไปได้นะครับผมให้เบอร์ไว้แล้วนะครับ เพลินๆมีความสุขแก้วสารพัดนึกกันครับ
ท่าน ไม่บวช
อ๋อ
สมบัติจักรพรรดิก็จะขึ้น
อ๋อใช
เหมือนลักษณะ
่
ของ พระแก้วพระแก้วมรกต
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยฮะเป็นพระทรงเครื่อง
ครับ อืมอ๋อ ที่มาของคำว่าจักรพรรดิ
ถูกต้องครับผมที่มาของจักรพรรดินะฮะ
อื ม พี่เน่งขอขอคาถาช่วงท่อนล่างนิดหนึ่งพี่เน่งต้องต้อง
ได้ได้ฮะตรงนี้จะเป็นสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
ต้องให้
ภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อาราหังตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส